ช่วงเด็ดเรื่องดังสนับสนุนโดย
โลชั่นกันแดดปารีสเพอร์เฟคซัน
นิตยสารทีวีพูล นิตยสารสไปซี่
กลับมาติดตามประเด็นร้อนๆกันต่อค่ะในช่วงที่ 2 ค่ะ
ช่วงเด็ดเรื่องดังนะคะ ช่วงนี้จะมีประเด็นอะไรน่าสนใจไปชมกันเลยค่ะ
ความจริงมันก็ไม่ดีอยู่แล้วครับเพราะว่ามันก็ผิดหลักจรรยาบรรณของความเป็นครูด้วย
ถ้าไม่มีมาตรฐานก็ไม่มีคุณภาพ
จริงๆก็ต้องบอกว่าไม่ควรทำคือเลยมีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์ที่เก่งอาจารย์ที่ดีจริงๆแล้วคือไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่งนำหน้าก็ได้นะ
หากครูผู้เป็นแม่พิมพ์ของชาติขาดความซื่อสัตย์ในการทำงานหลอกผลงานเอาของคนอื่นมาเป็นของตนหรือจ้างผู้อื่นทำผลงานแทนแล้วอย่างนี้ระบบการศึกษาไทยจะเป็นเช่นไร
ถ้ามีครูอย่างเงี้ยคงไม่ต้องมีครูเนี่ยครับเพราะว่าเขายังสอนตัวเองไม่ได้เลยแล้วเขาจะมาสอนเราได้อย่างไร
เหมือนกับยืมจมูกคนอื่นหายใจอะค่ะ
ตำแหน่งนำหน้าถ้ามีไปแล้วเนี่ยแล้วตัวพฤติกรรมนะถ้าไม่ดีเนี่ยผมก็เชื่อได้นะครับว่าคือมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร
มันเหมือนกับลูกไก่ถ้าเดินทางผิดมันอาจจะเดินทางผิดตามไปหลายคนก็จะมีปัญหาเราจะเห็นว่างานมันหลายอย่างที่รู้มันพอมีมันซ้ำเสื่อมเสียทั้งวงการ
การที่เลื่อนตำแหน่งเนี่ยมันก็ไม่ได้มาจากผลงานของตัวเองด้วยมันก็คงเป็นสิ่งที่น่าเกลียดนะครับ
จากกระแสข่าวข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาบางคนว่าจ้างบริษัทหรืออาจารย์มหาวิทยาลัยเขียนผลงานวิชาการเพื่อให้ผ่านการประเมินในการขอเลื่อนวิทยาฐานะ
ถ้ามีนักเรียนซื้อเกรดเขาเหรอครับอย่างนี้เขาก็คงขายใช่ไหมครับ
มันไม่น่าภูมิใจนะครับถ้าจะภูมิใจสุดคือให้นักเรียนเนี่ยเรียกพวกเราว่าครูได้อย่างเต็มปากดีกว่า
ราคานี้มันไม่แน่นะหมื่น 20,000หรือบางคนบอกเป็นแสนหนึ่ง
ความจริงก็คือการที่ได้มาเป็นครูได้มาเป็นอาจารย์สอนลูกศิษย์สอนคนเงี้ยก็ต้องมีจิตสำนึกของความเป็นอาจารย์
ส่วนใหญ่มันรู้กันนะเหมือนคนค้าของเถื่อนคนเดินโพยหวยนี่คนไหนรับจ้างเนี่ยเขาก็จะรู้กัน
กระบวนการนี้เริ่มปฏิบัติการอย่างมืออาชีพแล้วต่อไปสังคมเราควรจะทำอย่างไร
ในกลุ่มของแก๊งที่โกงการสอบเข้ารับราชการพวกนี้จะมีวิธีการ หลอกลวง คนที่คนหางานทั้งหลายเนี่ยเพื่อให้ได้ทำงาน วิธีการที่เขาหลอกก็คือคล้ายๆแชร์ลูกโซ่นะถ้าสอบได้เขาก็กินเงินฟรีสอบไม่ได้ก็บอกว่าจะคืนเงินแต่วิธีการคืนเงินก็ผัดผ่อนไปเรื่อยๆจนกว่าจะหลอกคนหางานรายใหม่
อย่างน้อยมันคือสิ่งที่ไม่ดีแล้วเนี่ยวงการการศึกษาไทยมันก็จะต่ำลงต่ำลง
ในทางกฎหมายนี่มันผิดนะในทางวินัยในการตำแหน่งทางวิชาการโทษถึงขั้นไล่ออก
เพราะจริงๆถ้าสมมติว่าขยับขึ้นมาเป็น C8 C9 ก็ภาษีประชาชนทั้งนั้นแต่ว่าคุณภาพไม่ได้ดีขึ้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะยังไงนะครับ
หากครูบางคนยังไร้ซึ่งจรรยาบรรณแล้วอนาคตของชาติจะหวังพึ่งสิ่งใดได้อีก
ครูคือผู้ให้ ความหวัง ครู ชี้แนวทางการศึกษา
เด็ดเรื่องดังตอนต่อไปนะคะ จะมีอะไรมาอัปเดตห้ามพลาดค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เวลาของรายการ 9 มิลลิเมตรก็หมดลงแล้วค่ะ
There's no I in team.
ความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ไม่ได้เกิดแค่เพียงคนคนเดียวเท่านั้นค่ะ
ค่ะขอฝากข้อคิดดีๆ สักนิดนะคะ ผลลัพธ์ของงานขึ้นอยู่ความร่วมมือกันค่ะ
และใครที่มีความสามารถพิเศษแบบแปลกๆนะคะ ก็ติดต่อเราได้ค่ะ 027339000 ค่ะ อย่าลืมนะคะ เรามีรางวัลรอคุณอยู่แน่นอนค่ะ
ขอขอบคุณยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินค่ะ และผ้าอนามัยโมเดสค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ